อืม สวัสดีครับพบกับผมในรายการ Battle for Express Tiger ที วี สองพันสิบหก อีกครั้งแล้วนะฮะ ก็วันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเกมกับเกมที่เออ เออกับคุณกิปุรินะฮะ ที่ผมได้ดูคลิปของคุณกิปุริมาแล้วนะฮะ ก็ผมจะมาเล่นกับเกมนี้กันเลยนะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ <laughs> มาเล่นครั้งแรกนะฮะ เอาละ ลองเล่นกันเลยนะครับ เกมนี้คนไทยนี่สร้างขึ้นมาเองนะครับ อืม แค่นี้แหละครับ เป็นเกมนี้ที่ชื่อว่า Sound of Yuyuko นะฮะ <laughs> มาเล่นกันเลย
บ้าจริง ไม่น่ามาเสียเวลากับเธออีกเลย
โอ้โห มี
ต้องรีบหน่อยละ ท่านยูยูโกะคงรอนานแล้ว
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิด น่าจะไปทางนี้นะ
จะไปทางนี้ ผมไม่สนหรอกครับ ผมต้องเดินขึ้นไปข้างบนครับ ผมจะไม่หันซ้ายหันขวา ยิ่งกลัวอยู่ครับ เฮ้ย
เสียงอะไรน่ะ
โอ้ย ไม่อยากมองฮะ ยิ่งระแวงอยู่
นั่นมันอะไรน่ะ คุ้นๆนะฮะ เหมือนเคย
<laughs> ทิ้งเถอะ ไปทางนี้ดีกว่า ไม่อยากไปทางนี้ว่ะ เสียวหลัง เฮ้ย
อ้าว นั่นท่านยูยูโกะหรอกหรือ แต่เหมือนจะไม่ใช่แฮะ
เออ ว่างั้นว่าไม่ใช่จริงด้วยว่ะ
นั่นใครน่ะ
นี่ใครวะ
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย
มา เมื่อกี้นี่มันอะไรน่ะ
ก็อยากรู้ว่าอะไรวะ มันโฉบมาแล้วเนี่ย เหมือน
ฮะ หายไปแล้ว
อะไรไม่รู้ ตอนนี้หายไปแล้ว
อยู่แถวนี้ไม่ดีแน่ รีบกลับตำหนักดีกว่า
รีบกลับ รีบกลับอยู่ ไม่หันซ้ายหันขวา
ยา
โอ้ย โอ้ยเหี้ย
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห
หักมาได้ไงล่ะเนี่ย
หันมาได้ไงวะ ก็อยากรู้ ตรวจสอบดีไหม ไม่ดีกว่าเสียว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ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 
เกือบไป
โอ้โห ขี่ไม้กวาดมาเลยอ่ะ เกือบชนกันแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นตัวอะไร แต่ตอนนี้ท่านยูยูโกะรอเราอยู่ จะมัวเสียเวลาอีกไม่ได้แล้ว
อืม ก็มัวเราเสียเวลาไม่ได้แล้วล่ะ อืม ก็รีบไปกันดีกว่า
แต่จะว่าไป ท่าโจมตีของมัน เหมือนเราจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ
เธอเคยเห็นแต่ผมไม่เคยเห็นครับ <laughs>
ฮะ ใกล้ถึงแล้ว
เออใช่ว่ะใกล้ถึงแล้วจริงด้วยว่ะเฮ้ย ไม่หาซ้ายดีขวาดีกว่า เสียว
ยามา
เฮ้ย
จะเสียงนี้อีกแล้ว
เฮ้ย
อ้อมไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว
อืม
โอ้ย เจ็บ
เฮ้ยอะไรวะนี่อะไรวะ
นี่มันเขตอาคมนี่ วิธีเขียนแบบนี้ มีแต่ท่านยูยูโกะเท่านั้นแหละที่ทำได้
โอ้โหมีเขียดอาคมด้วย
ตรงนี้ก็มี มันยังไงกันล่ะเนี่ย ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ต้องเข้าไปสินะ
เฮ้ยกูต้องเข้าไปจริงเหรอ
ไงห้องมืดอย่างนี้ล่ะเนี่ย
เปิดไฟที่คงมืดวะเฮีย เฮ้ยอะไรวะอะไรอ่ะ
ท่านยูยูโกะ
เฮีย ต้องสำรวจจริงๆเหรอ ดูเถอะ
เอ้า ตุ๊กตาหรอกหรือ
เอ้า โอ้แม่งผวาหมด ทุย
เอ้า ประตูล็อก
ล็อกวะ เลี้ยวหัวเร็วไม่ใช่
นี่มัน
นี่มันเออ เอ๊ะนี่ตรงนี้มันมีอันหนึ่ง
หากุญแจเหรอ ยังไงล่ะเนี่ย
กุญแจอะไร นี่ ไม่ เออนี่ไง
เอ๊ะ มีอะไรเขียนอยู่ด้วยนะ ห้องรับรองสอง
ห้องรับรองสองตรงนี้หรือเปล่าวะ ไม่ โอ้นี่ไง
ห้องนี้ก็ไม่เปิดไฟอีกแฮะ
โอ้ย
อ้าว นี่มันรูปวาดของพี่ทริกนี่นา ปกติจะอยู่อีกห้องนึงไม่ใช่หรือ
โอ้ย
ต้องใส่รหัสสินะ
เฮ้ยรหัสเหรอ อืมรหัสอะไรวะ อืมน่าจะเป็น อะไรวะ เอ๊ะ อะไรวะ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่งหก ศูนย์เก้าใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ อืมไหนครั้งดิเจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง หกศูนย์เก้า
อ้าว กุญแจนี่
อ้าว โอ้ใช่นะมันเกิดอะไรขึ้น
ระเบียงด้านนอก นี่จะเขียนไว้ทุกอันเลยหรือ
เฮ้ย
ไม่เปิดไฟแบบนี้ สงสัยท่านยูยูโกะไม่อยู่ละมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ขอเอาหูฟังออกก่อนนะฮะสักครู่นึง
หืม
เฮ้ย เฮ้ย ไปตรงดีกว่าไม่
อย่ามา
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงนี้อีกแล้ว มันดังขึ้นกว่าทุกที
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆเราเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ยเดินเดินออกไปดีกว่า
ฮะ นั่นอะไรนะ
เฮ้ย อย่าไปดูมันอย่าไปดูมัน
โห เละเทะเลยนะเนี่ย
โว้ เยอะว่ะ นี่อะไรอะ
เข้าไปในนี้ก็ห้องครัวแล้ว ยังจะล็อกอีกเหรอ
มันต้องการอะไรวะ ไหนวะ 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 เอ๊ะ
โบว์สีม่วง ของใครละเนี่ย เศษผ้าสีม่วงดำ ดูเหมือนจะถูกฉีกมานะ
อะไรเนี่ย
วิธีปรุงนกเหรอ
เป็นไรวะ ไม่อยู่นี่หรอ ไม่ ไม่อะ อันนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่ เออตุ๊กตู้นี่แหละ
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
ตุ๊กตาพี่ทริกนี่ ไหนมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
เองตกใจชิบหาย
คิดถึงจังเลยนะ
ไม่ไม่เห็นอะไรเลย อะไรวะ
อ้าว คิดถึง
แม่งกูเพิ่งเปิดเมื่อกี้อะไรวะ ล็อกจริงๆโอ้ย
วิธีปรุง เศษผ้าสี
เอ๊ะไม่ใช่หรือว่าไหนวะ โอ้นี่ไง
อย่างที่คิดไว้จริงๆ
โอ้ย
ต้องรีบละ
ต้องรีบแล้วจริงๆเฮ้ยเริ่ม นี่นี่นี่ นี่ ชึบ นี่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 เฮ้ย เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจะหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ้าร้อน
อุ้ยเหี้ยเกือบไม่ทันได้เหี้ย อะไรวะ ร้อนใครใครใคร
อ้าว ท่านยูยูโกะ อย่าพึ่งสิคะ ยังไม่สุกเลยนะ
โอ้ยเหี้ยหัวใจจะวายอ่ะแล้วนี่เหรอ นี่เหรอคุณยู นี่เหรอท่านยูยูโกะอ่ะโอ้โห
ก็เขาหิวแล้วนี่นา
โอ้ย นี่อยู่เหรอเนี่ย โอ้ยหัวใจจะวาย
อีกเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ
อ๋ออีกเดี๋ยวจะเสร็จแล้วอ๋ออืม
ไปรอข้างนอกก่อนนะคะ
อืม อ่าเรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ขอโทษที่ให้คอยนะคะ
ว้าว มาแล้วมาแล้ว
คือความล่าช้าในครั้งนี้ ท่านยูยูโกะจะลงโทษอย่างไรเชิญว่ามาเลยค่ะ
หืม ก็โดนลงโทษไปแล้วนี่
เออ ฮะ
ฮะอะไรนะ นี่จะโดนลงโทษ ที่ว่ามาล่าช้าแต่ว่าอะไรวะ อะไรวะโดนลงโทษแต่ว่าเรา โดนลงโทษไปแล้ว โดนแบบไหนวะ เอ้ย <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณกิบุริที่ช่วย พากย์เสียง โอ้โห โอ้ยเหี้ยหัวใจจะวายโอ้มาผ่าดิ โอ้โห อ๋อไม่น่าหลายคนที่ขี่ไม้กวาดนี่อ๋อคนนี้นี่เอง โอ้โห โอ้ย หัวใจจะวายชิบหาย เอ๊ะคนนี้เหรอวะที่ที่มันฉกตอนนั้นอะ โอ้โห อันนี้อันนี้โดนลงโทษนี่กลัวชิบหายเลยนะ แม่งกลัวชิบหายเลย หัวใจจะวายอ่ะ โอ้ย เอาล่ะถึงคลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะไม่ตายสักภาคเดียวครับไอ้นี่รีบโคตรโคตรเร็วนะ โอ้โห โอ้จบเลยฮะ อ่าเอองั้นคลิปนี้ผมขอจบคลิปปิดเท่านี้นะแหละครับผมครับสวัสดีครับกับ คลิปไม่ใช่ดิกับเกมนี้ที่ชื่อว่า Sound of Yuyuko นะฮะนั้นคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ ลงเอาไปไว้ด้านล่างด้วยนะครับเพื่อจะได้ได้เห็นนะครับผมครับ ชิบหายแม่งกลัวแม่งโคตรเลยเย้ย